เปิดกล่องกับ WILD Selection Outdoors
สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้ก็ตามที่เห็นด้านหน้า รอบนี้เราจะมาโชว์เต็นท์ Village ห้าจุดศูนย์ จาก Naturehike กันนะครับ ที่ความกว้างถึง สองร้อยสิบคูณสี่ร้อยเจ็ดสิบ และความสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตรเลยนะครับ อีกทั้งยังมีหน้าต่างรอบด้านและหน้าต่างด้านบน ทำให้ลมสามารถเข้าได้ทุกทิศทุกทางและไม่ร้อนอย่างผ้าแคตตอนอีกต่อไปนะครับ เห็นบางๆแบบนี้แต่สามารถกันน้ำได้ถึง สามพัน ลูกบาศก์มิลลิเมตรกันเลยครับคราวนี้ก็จะมาดูวิธีการกางเต็นท์ Village ห้าจุดศูนย์ กันนะครับ อ๋อ เดี๋ยวจะขอบอกก่อนนะครับ อุปกรณ์ที่ให้มาก็จะมีตามภาพที่ขึ้นไว้เบื้องต้น และรายละเอียดเชิงข้อมูลของตัวเต็นท์นะครับ ตัวนี้จะเป็นผ้า สองร้อยสิบ ดี Polyester นะครับ ที่สามารถกันน้ำได้ถึง สามพัน ลูกบาศก์มิลลิเมตร ตามที่บอกเมื่อต้นคลิป แล้วก็ขนาดนะครับ ก็จะเป็น สองร้อยสิบ คูณ สี่ร้อยเจ็ดสิบ สูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนครับ ยืนสบายๆ แทบจะเหมือนยกบ้านมาแล้ว ขนาดจัดเก็บก็จะเป็นความกว้างเนี่ย เก้าสิบ เซนครับ ส่วนสูงจะเป็น ยี่สิบ เซนนะครับ และที่สำคัญรวมอุปกรณ์ทั้งหมดหนักแค่ สิบสี่ กิโลเท่านั้นครับ จุดสำคัญของการกางเต็นท์ Village ก็คือการขึ้นโครงให้ได้เป็นแบบนี้นะครับ อย่าขึ้นผิดฝั่ง ไม่งั้นมันจะไม่ล็อก และหลังจากนั้นเราก็จะใส่ตัวเต็นท์เพื่อล็อกเกี่ยวกับตัวโครงนะครับ ให้ครบตามจำนวนที่ตัวล็อกมีไว้พอขึ้นโครงเสร็จนะครับ จะได้หน้าตาที่เป็นทรงบ้านแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ไฟชีตคลุมอีกชั้นหนึ่งพอหลังจากคลุมไฟชีตนะครับ ก็จะเป็นการปรับฝั่งให้ตรงกับตัวเต็นท์ด้านในนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นการตอกสมอบก และที่สำคัญสมอบกที่ให้มาจะเป็นตัวใหม่นะครับ แบบรุ่นเรืองแสง หลังจากกางและปักสมอบกทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ก็จะออกมาเป็นหน้าตาทรงแบบนี้นะครับ Village ห้าจุดศูนย์ ส่วนด้านในนะครับก็จะเป็นหน้าต่างรอบทิศ และที่สำคัญก็จะมีที่แขวนตะเกียงนะครับอยู่ด้านบน และเก็บของสัมภาระกระจุกกระจิกเล็กน้อยอยู่ทางซ้ายและขวา ของด้านเต็นท์เหมือนเดิมครับ ก็สรุปจากที่การกางเต็นท์ Village ไปนะครับ และการลองลองใช้เนี่ย ผม มองว่าตัวนี้ตอบโจทย์จริงๆสำหรับเต็นท์ตัวใหญ่นะครับ ที่น้ำหนักก็ไม่หนักมาก น้ำหนักแค่ สิบสี่ กิโล ถ้าเทียบกับเต็นท์ตัวใหญ่เนี่ยก็ยังชิวๆอยู่ และเรื่องของผ้า ก็ยังพื้นที่ด้านในก่อนละกัน ถ้าในตัวเต็นท์เนี่ยก็ยังเป็น หน้าต่างรอบด้าน แบบบางอยู่ รวมถึง flysheet ก็ ยังเป็น สองร้อยสิบ ดี เลย ที่ใช้น้ำหนักเบา ถ้าใครเคยลองกางพวกเต็นท์คัตตอนเนี่ยจะรู้เลยว่า หนักมาก การกางการเก็บเนี่ยจะลำบาก แต่พอผมได้กางตัวนี้เนี่ย มันมันแตกต่างกันจริงๆ แล้วก็ถ้านับจุดแข็งของ Village ห้าจุดศูนย์ จริงๆเนี่ยผมว่าน่าเป็นตัวเต็นท์ ที่มีหน้าต่างรอบทิศรอบด้านนะครับ กับตัว flysheet ที่ใช้ผ้า สองร้อยสิบ ดี ที่เป็นแบบบางแล้วก็กันน้ำได้ถึง สามพัน มิลลิเมตรนะครับ คือสองข้อเนี้ยที่ผมมองว่าเป็นจุดแข็ง อีกข้อก็ขอยกให้เป็นสมอบกนะครับ ที่ได้เป็นตัว เรืองแสงแบบรุ่นใหม่ ตัวนี้แทบจะน่าจะยังไม่มีขายด้วย ก็ก่อนจากกันไปก็ขอ เอาภาพ Village ห้าจุดศูนย์ นะครับ ที่ไปกาง มาเนี่ย มาโชว์ให้เพื่อนๆดูกัน และส่วนใครที่ ยังอยากทราบรายละเอียด จุดอื่นเนี่ยก็ทักเข้ามาหรือ คอมเมนต์ใต้ วิดีโอนี้ได้เลยครับ สอบถามกันเข้ามาได้ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สำหรับท้ายคลิปนี้ ก็คงพูดได้แค่ว่า ไม่ว่าม้าจะวิ่งเร็วแค่ไหน แต่ก็คงต้องแพ้ลา เพราะว่าวันนี้จะลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ